คามชัยครับขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่ 4ตำบลชากระบอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง มาติดตามผลการใช้นาโนทรานฟอร์มของสวนถั่วฝักยาวครับ อีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบกับเจ้าของสวนนะครับ ผู้ลงมือจริงประสบการณ์จริงเลย ว่าใช้นาโนทรานฟอร์มแล้วเป็นอย่างไรครับ ติดตามมาเลยครับ ครับนี่คือผู้ที่ใช้นาโนทรานฟอร์มกับสวนถั่วฝักยาวนะครับ ที่หมู่ 4ตำบลชากระบอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ สวัสดีครับพี่สมบัติครับ
สวัสดีครับ
ครับก็หลังจากที่ใช้นาโนทรานฟอร์มไปแล้วในไร่แรกนะครับ สวนแรก อันนี้เป็นสวนที่2ใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้เป็นสวนที่2ยังไม่ได้เก็บผลผลิตใช่ไหมครับ
เพิ่งเก็บเมื่อวานได้10 โล
เพิ่งเก็บรอบแรกได้10 กิโลเลยสวยงามเลยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเห็นเจ้าของสวนบอกว่าเป็นไงฝนตก
ฝนตกดอกมันร่วงหมด
ดอกมันร่วงหมดนะครับ เอานี่เป็นเรื่องของฟ้าฝนนะครับ เรื่องของดินฟ้าอากาศ ขอสัมภาษณ์ถามหน่อยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้ปลูกถั่วไปกี่ไร่
ไม่ถึงได้ครับ
ไม่ถึงไร่ประมาณสักกี่งานน่ะ
3 งาน
3 งานแล้วผลผลิตเป็นไงบ้างตั้งแต่ปลูกขึ้นมาจนกระทั่งเก็บเนี่ย ต้นเป็นไงบ้าง
ก็ได้ สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดี
ไม่มีปัญหา
แล้วมันแลดูผิดปกติกว่าเมื่อก่อนไหมที่ไม่ได้ใช้นาโน
ผิ ดธรรมดาปกตินี่มันจะเก็บได้ประมาณ80หรือ90 โล
ต่
ตอนหนึ่งแปลงอ่ะ
อหนึ่งแปลง 80ถึง 90 ต่อหนึ่งวัน
หนึ่งวันอ่ะหนึ่งวัน ครับ
ถ้าหนึ่งแปลงนี่เก็บได้กี่โลอ่ะ
แล้วตอนไอ้ที่ใช้ของที่ใช้นาโนนี่มันเก็บได้180 190 โลต่อหนึ่งวัน
ต่อวันนะ
ต่อวัน
แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ
ลดลงมาเรื่อยๆเหลือเป็นร้อย
โอ้ถ้า 180 โลต่อวันทุกวันอีก
โอ้ก็ขวัญหลายแสนเนี่ย
<laughs> อายุของถั่วนี่เก็บได้กี่เดือนนะ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเนาะก็30 กว่าวัน
30 กว่าวัน
30 กว่าวันงวดนี้ก็ฟันไปเนาะ
ประมาณ 6-7 หมื่น
ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ แนะนำให้คนอื่นได้ลองใช้ทรานฟอร์มดูมั่งนี้
ก็ใช่เนี่ยที่ไปเอามาเนี่ยเดี๋ยวไอ้เดทพวกนี้ก็เอาไปฉีดแฝงกัน
ตอนนี้ซื้อเป็นชุดที่2แล้วใช่ไหม
2 หรือ 3
2ดิ
2 2 2
2ก็ชุดนี้ก็ใช้ตอนนี้สวนเนี้ยเนี่ยสวนใหม่เนี่ยที่จะเก็บฝักที่กำลังเก็บฝักอยู่เนี่ยได้ใช้ไหมฮะ
ใช้ไปเที่ยวละครั้งแล้วไปสอง
ใช้ไป2 ครั้งแล้วฉีดยังไงอะ
ก็ครั้งแรกก็สูตรหนึ่งครั้งที่สองก็รวม
รวมเลย
สูตรรวม
1 2เลยครับแล้วฉีดกี่วันทีอ่ะ
ก็ปกติก็4 วัน
4 วันทีหนึ่งคิดว่าแปลงนี้คาดว่าจะได้สักกี่หมื่นเนี่ย
<laughs> ที่
<laughs>
มันน้อยกว่าโน่นก็อยู่ประมาณ 30,000 40,000 เนี่ย
อยู่ได้แล้วเนาะได้กำไรเนาะไม่ขาดทุนเนาะ
ไม่คาด
ไม่ขาดแล้วก็ลองแนะนำหน่อยว่าใครที่ทำสวนผักสวนอะไรอยากจะเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตจะใช้ซื้อใช้ที่ใดที่ไหนอ่ะ
ผมก็ซื้อที่สงคราม <laughs>
ซื้อที่ผมเนาะสงครามเนาะสั่งได้0984192545เอาขอบคุณพี่ดำพี่สมบัติครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ